โอ้นะเธอนะก็ได้แม่มาอ้าวโย <laughs> คลิปสุดท้ายของการแบ่งเซลล์ต้องนำเรียนเราเรียนเรื่องการแบ่ง เซลล์แบบไมโทซิสไปแล้วนะคะ วันนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสโอ้ไมโอซิสไม่เหมือนกับไมโทซิสไม่เหมือนกัน นักเรียนที่การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสไม่เหมือนกับการแบ่งเซลล์ไมโทซิสก็คือไมโอซิสเนี่ยเขาจะแบ่ง เซลล์สืบพันธุ์เขาจะแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ซึ่ง การแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ในนักเรียนจำนวนชุดโครโมโซมเนี่ยมันจะลดลง อย่างเช่นเซลล์แม่เริ่มต้นด้วย 2n พอเซลล์ลูกปุ๊บมันจะได้เป็นชุดโครโมโซมที่ลดลงครึ่งหนึ่งก็คือ n ส่วน มันจะเกิดขึ้นช่วงไหนนักเรียน การแบ่งเซลล์สืบพันธุ์นักเรียนมันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลา มันจะเกิดขึ้นเมื่อถึงวัย ของการสืบพันธุ์ ทีนี้ ขั้นตอนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นักเรียนคล้ายๆกับไมโทซิสแค่เพิ่มมานิดๆหน่อยๆลงรายละเอียดกัน นักเรียนเพราะฉะนั้นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสไมโอซิสเป็นการแบ่งเซลล์ สืบพันธุ์ใช่ไหมคะนักเรียนเพราะฉะนั้นเราจะพบการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ยที่เซลล์สืบพันธุ์อะไรที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์บ้างอะไรต่างๆที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์ในมนุษย์ในเพศชายอะไรเป็นเซลล์สืบพันธุ์คะ อัณฑะหรือว่า testis ในผู้หญิงอะไรคะ อะไรคะ รังไข่รังไข่เนี่ยเซลล์สืบพันธุ์คืออะไรคะ egg ใช่ไหม หรือว่าอาจจะเป็นอับสปอร์อับเรนูหรือว่าโคนของสนซึ่งพวกเนี้ยมันจะเป็น เซลล์ที่พบการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสอะไรที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์นักเรียนจะพบการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสหมดเลยเบิร์ดเลย ต่อไปต่อไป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 ตู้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  ทำไมต้องลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งเราเอามาทั้งเรารู้ว่าพ่อมี46แม่46ใช่ไหมเราเอามารวมกันเลยได้ปะล่ะ ดูรูปนี้โอ้โหไข่เนี่ยค่ะหล่อมากเลยนักเรียนกับดาราคนนี้นะคะเขาชื่ออะไรคะเจสันหวังกับอะไรคะวันวิหวังใช่ไหมคะนักเรียน ทีนี้นักเรียนเรารู้ใช่ไหมว่ามนุษย์มีอะไรมีโครโมโซมเท่าไหร่46 46โครโมโซมทีนี้ เราอะเกิดมาจากพ่อแม่ใช่ไหมนักเรียนสมมติเราไม่ได้ลดจำนวนโครโมโซมลงเราเอามาจากพ่อ46เลยแม่46เลยสิ่งมีชีวิตใหม่ถ้ารวมกัน46รวม46เป็นเท่าไหร่ 92นักเรียนมันมีสิ่งมีชีวิตไหนไหมที่มีจำนวนโครโมโซมเท่ากับ92ไม่มีใช่ไหมนักเรียนไม่งั้นมันจะกลายเป็นอะไรอาจจะเป็นสัตว์นอกโลกหรือว่าอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเลยต้องมีการลดจำนวนโครโมโซมก็คือเอามาจากพ่อครึ่งหนึ่งเอามาจากแม่ครึ่งหนึ่ง โอ้ไม่ อาจจะไม่เห็นภาพทีนี้นักเรียนทำไมต้องลด นักเรียนคือเรารู้ว่ามนุษย์มีจำนวนโครโมโซม 46 ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราเอาจากพ่อจากแม่มาเต็มปั๊บปั๊บพ่อ 46 แม่ 46 ทีนี้มนุษย์ที่เกิดมาใหม่จะกลายเป็น 92 โครโมโซมเหรอ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมนักเรียน เพราะฉะนั้นอีตัวนี้ก็ไม่ใช่มนุษย์แล้ว ทีนี้มาดูรูป ถ้าสมมุติว่ามีการลดจำนวนเซลล์ลงจำนวนโครโมโซมลง พูดผิดนะนักเรียน ดังนั้นจึงต้องมีการลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์เมื่อกี้เราเอามา 46 46 กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีโครโมโซม 92 ใช่ไหมนักเรียนที่เราลองเอามาจากพ่อ 23 จากแม่ 23 เห็นไหมคนละครึ่ง ก็จะกลาย 23 บวก 23 เป็นเท่าไหร่ 46 เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนโครโมโซม 46 โครโมโซมก็คืออะไรคะ ก็คือมนุษย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปนักเรียนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนักเรียน คล้ายๆกัน มันจะต้องมีการเตรียมเหมือนกัน ซึ่งการเตรียมในที่นี้ก็คืออินเทอร์เฟซซึ่งระยะอินเทอร์เฟสของไมโอซิสเนี่ย คล้ายกับไมโทซิสเลยเหมือนกันเลยมีการเตรียม G1 S G2 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นขั้นนี้ครูผ่านเข้าไปสู่ระยะ ต่อไปเลยนะทุกคน ป๊าบนักเรียนซึ่งนักเรียนระยะของไมโอซิสเขาจะแบ่งเป็น2ระยะคือไมโอซิส1และไมโอซิส2ซึ่งไมโอซิส1นักเรียน เหตุการณ์ที่สำคัญในระยะนี้ก็คือนิวเคลียสเนี่ยเดิมเนี่ย1นิวเคลียสใช่ไหมนักเรียนจะแบ่งได้เซลล์ลูกเนี่ย2เซลล์ไมโอซิส1ได้เซลล์ลูก2เซลล์ซึ่งในขั้นนี้นักเรียนไมโอซิส1เนี่ยเขาจะมีการลด จำนวนโครโมโซมลงเหลือครึ่งหนึ่ง ก็คือในขั้นนี้นักเรียนเขาจะแยกโฮโมโลกัสโครโมโซมออกจากกัน ในขั้นไมโอซิสแยกโฮโมโลกัสโครโมโซมออกจากกัน ซึ่งจะแบ่งออกเป็น4ระยะเหมือนกันคือโปรเมตาแอนาเทิร์นเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นโปรเฟส1เมทาเฟส1แอนาเฟส1และ เทโลเฟส1ทีนี้มาดูมันต่างจากไมโทซิสอย่างไรนักเรียนไมโอซิส1ระยะแรกครับระยะแรกครับน้องๆระยะแรกครับมา ระยะแรกโปรเฟส1โปรเฟส1ถ้าเป็นในไมโทซิสนักเรียนมันจะอะไรมันก็แค่เห็นโครโมโซมอยู่กันเป็นคู่มีการสลายนิวเคลียสปั๊บปั๊บอะไรต่างๆใช่ไหมแต่ในโปรเฟส1นักเรียนอะไรที่แตกต่าง อะไรดูจากรูปอะไร อะไรก่อนอะไรล่ะครูจะรู้ไหมเนี่ยขอร้อง อ้าวก็นี้นะคะนักเรียนถ้าในไมโอซิสเนี่ยเขามันก็จะมีการสลาย นิวคลีโอลัสมีการสลายเยื่อหุ้มนิวเคลียสเหมือนกันแต่ที่แตกต่างก็คือ โฮโมโลกัสโครโมโซมนักเรียนโฮโมโลกัสโครโมโซมเนี่ยเขาจะมาอะไรเข้าคู่กันนักเรียนเห็นไหมสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยเป็นโฮโมโลกัสโครโมโซมกันก็คือมีลักษณะที่เหมือนกันเข้าคู่กันทีนี้นักเรียนพอมันเข้าคู่กัน ซึ่งทั้งสองโครโมโซมเขาจะมีอะไรคะ มี sister chromatid ใช่ไหมสีแดงกับสีแดงเป็น sister chromatid กัน สีน้ำเงินกับสีน้ำเงินเป็น sister chromatid กัน แต่ในระยะนี้นักเรียน ไอ้ non sister chromatid เขามาจะมาแยกกัน จะมาแลกกัน ก็คือเนี่ยสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยมีการแลกชิ้นส่วนกันเห็นไหมวงกลม วงกลมเห็นไหมสีแดงกับสีน้ำเงินมีการแลกชิ้นส่วนกัน ซึ่งการแลกชิ้นส่วนใน Prophase 1 เขาจะเรียกว่าการ crossing over อ่ะ การ crossing over ก็คือ homologous chromosome เกิดการเข้าคู่กัน หลังจากนั้น non sister chromatid มีการอะไรคะ มีการแลกชิ้นส่วน ก็คือเนี่ยสีน้ำเงินกับสีแดงใช่ไหม ก็จะเกิดการไขว้ก็คือ crossing over ที่ตำแหน่งไหน ที่ตำแหน่ง chiasma เนี่ยแบบเหตุการณ์สำคัญสำคัญเลย prophase homologous chromosome เข้าคู่กัน เข้าคู่กัน หลังจากนั้น non sister chromatid แลกชิ้นส่วนกันที่เรียกว่า crossing over ที่ตำแหน่ง chiasma ปิงปอง ทีนี้เนี่ยพอมันเกิดการแลกเปลี่ยนกันปุ๊บมันก็เลยทำให้สารพันธุกรรมเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนกันก็คือจากอีฝั่งสีแดงเนี่ยก็จะมาแลกมาอยู่ฝั่งสีน้ำเงินฝั่งสีน้ำเงินก็แลกไปฝั่งสีแดงกันยื่นหมูยื่นหมายื่นแมวได้ด้วยกันทั้งสองฝั่ง ทีนี้เนี่ยอี homologous chromosome ที่มาเข้าคู่กันเนี่ยเขาอาจจะเรียกว่า bivalent หรือว่า tetrad ก็ได้ เรียกได้ทั้งสองแบบ อ่ะไปแล้วนะ prophase 1 เหตุการณ์สำคัญคือการเกิด crossing over ต่อไป อ่ะนักเรียนอาจจะเห็นภาพไม่ชัดนี่ไงนักเรียน เห็นไหมสีเหลืองกับสีฟ้าคือ homologous chromosome กัน คือมีความสูงเท่ากัน อันนี้ใส่สีแตกต่างให้นักเรียนเห็นเฉยๆว่ามันเป็นคนละแท่งนะ แต่จริงๆมันเป็น homologous chromosome กัน เห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็น sister chromatid ของฝั่งนี้ อันนี้เป็น sister chromatid ของฝั่งสีฟ้าใช่ไหมอีสีเหลืองกับสีฟ้าน่ะ มันไม่ได้เป็น sister chromatid กัน แต่ว่ามันมีการแลกเปลี่ยนกันเห็นไหม หลังจากนั้นมันก็จะมีการแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรมกัน จากสีเหลืองไปให้สีฟ้าและสีฟ้าไปให้สีเหลือง นี่ก็คือการ crossing over นั่นเอง ต่อไป metaphase 1 เหมือนกัน metaphase 1 ก็คือโครโมโซมมาเรียงกันอยู่ตรงกลาง แค่นั้นเองนักเรียน ซึ่งเส้นใย spindle เนี่ยเขาก็จะไปกับจับกับ kinetochore kinetochore คืออะไร ก็คือโปรตีนที่อยู่ตรงตำแหน่งเซนโทรเมียร์ใช่ไหมมาเรียงกันอยู่กึ่งกลางเหมือนอะไรเลย เหมือนไมโทซิสเลย metaphase 1 ก็คือโครโมโซมมาเรียงกันตรงกลาง หลังจากนั้นเรียงกันตรงกลางแล้วเตรียมอะไร มาต่อ meta แล้วไปอะไรต่อ meta แล้วก็ไป anaphase 1 anaphase 1 เช่นกันค่ะนักเรียน ซึ่ง anaphase 1 นะคะนักเรียน มันจะแตกต่างจากแอนาเฟสในระยะของไมโทซิสซึ่งแอนาเฟส1เนี่ยมันจะเกิดการแยกของโฮโมโลกัสโครโมโซมก็คือโฮโมโลกัสโครโมโซมที่เข้าคู่กันนะคะนักเรียนเขาก็จะแยกออกจากกัน ก็คือในระยะเนี่ยโครโมโซมเนี่ยยังประกอบด้วยโครมาทิดเหมือนเดิมอ่ะนักเรียนนึกถึงไมโทซิสนะไมโทซิสอะซิสเตอร์โครมาทิดอะเขาจะแยกออกจากกันเลยใช่ไหมมันจะกลายเป็นโครโมโซมที่มีแค่แท่งเดียวใช่ไหมแต่ในแอนาเฟส1เนี่ยมันจะเป็นโฮโมโลกัสโครโมโซมที่แยกออกจากกัน ดังนั้นโครโมโซมมันก็เลยยังประกอบด้วยโครมาทิด2แท่ง ดังรูปเนี่ยนักเรียนเห็นไหม1 2เห็นไหมมีโครมาทิด2แท่ง เพียงแต่2ตัวนี้ที่เป็นโฮโมโลกัสโครโมโซมกัน2ตัวนี้ไหนก่อนครูไม่ได้ชี้แป๊บหนึ่งก็คือเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นโฮโมโลกัสโครโมโซมกันใช่ไหมทีนี้โฮโมโลกัสโครโมโซมมันก็แยกออกจากกัน ซึ่งโครโมโซมอันแรกนักเรียนดู ตัวนี้มีโครมาทิด2อันใช่ไหม1 2ตัวนี้ก็มีโครมาทิด2อันเหมือนกัน นี่ก็คือโครโมโซมที่ยังมีโครมาทิดด้วยกัน2อัน ต่อไปแอนนาเสร็จปุ๊บจะเป็นระยะอะไรคะนักเรียน ระยะอะไรเอ่ย ก็จะเป็นระยะเทโลเฟสทีนี้ไปดูค่ะเทโลเฟสต่อมาค่ะเป็นเทโลเฟสเทโลเฟส1นะทุกคน ซึ่งในระยะนี้นักเรียนเห็นไหม มันจะเกิดการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสและนิวคลีโอลัส โครโมโซมเนี่ยก็จะเกิดการคลายตัวเช่นกัน ได้โครโมโซมที่มีชุดโครโมโซมเนี่ยเป็น N นักเรียนตอนแรกอ่ะสี่โครโมโซมเนี่ยมันอยู่ด้วยกันใช่ไหม แต่พอที่เนี่ยตอนแรกสี่โครโมโซมนี้มันอยู่ด้วยกันแป๊บนึงนะทุกคนเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแค่มันอยู่ด้วยกันใช่ไหมทั้งสี่เนี่ยมันจะอยู่ในวงกลมด้วยกัน แต่พอมาถึงเทโลเฟสแล้วนักเรียนเห็นไหมมันจะแยกออกเป็นเซลล์ลูก2อันแล้ว เห็นไหมจำนวนโครโมโซมมันจะลดลง เริ่มแรกเลยตั้งแต่โปรเฟสอ่ะมันจะมีโครโมโซมที่เป็น 2N ใช่ไหมพอมาถึงเทโลเฟสปุ๊บมันจะกลายเป็นโครโมโซมที่มีชุดแค่ N เพราะฉะนั้นนักเรียนถ้าครูถามว่าในระยะใดของไมโอซิสที่จำนวนโครโมโซมเนี่ยมีการลดจำนวนลง ก็นักเรียนก็ต้องตอบว่าไมโอซิส1หรือตอบว่าระยะเทโลเฟส1นั่นเอง ต่อมาหลังจากได้2เซลล์ปุ๊บอี2เซลล์นี้ก็จะไปแบ่งต่อเข้าสู่ระยะไมโอซิส2นักเรียนนักเรียนเมื่อสิ้นสุดเทโลเฟส1เนี่ยมันจะมีการแบ่งไซโตไคเนซิสเหมือนกัน ทั้งในเซลล์พืชแล้วก็ในเซลล์สัตว์เลยก็คือได้เซลล์เนี่ยได้จำนวน2เซลล์ใช่ไหมซึ่งก็จะเป็นเซลล์แบบแฮปพอยต์ก็คือ N ทีนี้พอมันแบ่งได้เป็น2เซลล์ปุ๊บมันก็จะเข้าสู่ระยะอินเตอร์ไคเนซิส Interkinesis เหมือนกันคล้ายๆกับระยะ interphase แต่ว่า interkinesis เนี่ยมันจะไม่มีการอะไรคะ ไม่มีการจำลอง DNA แล้วทำไมถึงไม่จำลอง DNA ล่ะ ตอนนั้นที่เราจำลอง DNA เพื่ออะไรคะ เพื่อเพิ่มจำนวนใช่ไหม เพื่อทำให้โครโมโซมเนี่ยมันมีโครโมทิด2อัน แต่เรามีโครโมโซมที่มี2โครโมทิดมาแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเกิดแค่จากการแยกของโฮโมโลกัสโครโมโซมใช่ไหม ดังนั้นโครโมโซมก็เลยยังมี2โครโมทิดอยู่ ในระยะที่จะไปเข้าไมโอซิส2เนี่ยก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องจำลอง DNA จำลองโครโมโซมอีกครั้ง ก็ไปเข้าสู่ไมโอซิส2เลยครับผม ไมโอซิส2ก็คือเป็นระยะที่มีการแบ่งนิวเคลียสเหมือนกับไมโอซิส1เลย แต่ว่าจะแบ่งจากเซลล์ที่มี2เซลล์ให้กลายเป็น4เซลล์ เราได้2เซลล์จากไมโอซิส1ใช่ไหมนักเรียน อี2เซลล์นั้นเนี่ยก็จะมาแบ่งต่อในระยะไมโอซิส2โดยไม่มีการลดจำนวนโครโมโซมอีก ก็เราในไมโอซิส1อ่ะจาก 2n กลายเป็น n แล้วใช่ไหม ต่อไปในไมโอซิส2เนี่ยจาก n ก็จะกลายเป็น n ก็คือไม่ลดจำนวนแล้ว จะลดไปไหนนักเรียนมันเป็น n แล้วใช่ไหม ซึ่งจะประกอบด้วยสี่ระยะเช่นกันก็คือโปรเมตาแอนนาเทิร์นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นโปรเฟส1เมตาเฟส1แอนนาเฟส1และเทโลเฟส1ปิ้งปอง ไปครับลงรายละเอียดครับผม นักเรียน มันจะมีรายละเอียดที่คล้ายคลึงกันค่ะนักเรียน ซึ่งที่แตกต่างกันก็ไม่ได้มีมาก ในโปรเฟส2เนี่ยก็จะมีการหดของโครโมโซมเช่นกัน ก็จะมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสสลาย นิวคลีโอลัสสลาย เหมือนกันเลยเห็นไหม หลังจากนั้นก็เข้าสู่เมทาเฟส เมทาเฟสก็คือระยะที่โครโมโซมเข้าอยู่ตรงกลางของเซลล์ใช่ไหมคะนักเรียน ที่โฮโมโลกัสโครโมโซมเนี่ย นี่ เห็นไหม ก็จะเข้าสู่ตรงกลาง ปั๊บตรงกลางเซลล์ หลังจากนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะเข้าสู่แอนนาเฟส2ที่นักเรียนเห็นไหม ในแอนนาเฟส2เนี่ยเขาจะมีการดึงซิสเตอร์โครมาทิดออกนี่นักเรียนเห็นความแตกต่างยัง ในแอนนาเฟส1น่ะจะเป็นการแยกโฮโมโลกัสโครโมโซม แต่ในแอนนาเฟส2จะเป็นการแยกซิสเตอร์โครมาทิด แยกให้ออกนะทุกคน แยกให้ออกนะว่ามันแตกต่างกัน หลังจากนั้นพอแยกซิสเตอร์โครมาทิดแล้วก็เหมือนกันเลย หลังจากนั้นเข้าสู่ระยะเทโลเฟสอันนี้เนี่ยระยะเทโลเฟสก็จะเกิดการอะไรคะ มีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียส มีการสร้างนิวเคลียสนะเห็นไหม ก็จะการ1 2 3 4 เซลล์นี้ก็แบ่งได้2เซลล์นี้ก็แบ่งได้2หลังจากนั้นสรุปว่าไมโอซิสได้เซลล์ลูกทั้งหมดกี่เซลล์ได้4เซลล์ก็คือมาจากครั้งแรกคือไมโอซิส1เนี่ยจะแบ่งได้2เซลล์และอีก2เซลล์นั้นก็ไปแบ่งต่อ ก็ได้มาเป็น4เซลล์นั่นเอง ซึ่งในไมโอซิส2ที่แบบ main หลักๆเลยก็คือในแอนาเฟส2ซึ่งแอนาเฟส2เนี่ยเขาจะเกิดการแยก sister chromatid และอื่นๆก็คล้ายๆคล้ายๆไมโอซิส1เลย นี่คือเป็น overview ค่ะ เห็นไหมไมโอซิส1เกิดการอะไรคะ interphase interphase คือเตรียม พอเตรียมเสร็จปุ๊บเข้าสู่ระยะ prophase prophase ก็คือเซลล์เริ่มมีการอะไรคะ มีการหดตัวเห็นโครโมโซมสลาย นิวคลีโอลัสสลายเยื่อหุ้มนิวเคลียส หลังจากนั้น โฮโมโลกัสโครโมโซมก็จะเข้ามาอยู่ตรงที่กลางเซลล์ กลางเซลล์เสร็จปุ๊บเข้าสู่ระยะแอนาเฟสโฮโมโลกัสโครโมโซมถูกแยกออกจากกันปั๊บแยกออกจากกันแล้วไปไหน แยกออกจากกันเกิดการเทโลเฟสก็คือการเกิดนิวเคลียสขึ้นมาใหม่ ก็จะได้เป็นเซลล์ลูก 2 อัน ซึ่งในระยะนี้จะมีโครโมโซมเป็น N หลังจากนั้นไมโอซิส1จะไปเข้าสู่ระยะ interkinesis interkinesis ก็คือการเตรียมที่จะเข้าไมโอซิส2แต่ว่าไม่มีการจำลอง DNA แล้วทีนี้ไมโอซิส2เหมือนกับไมโอซิส1เลยก็คือมีการหดตัวของโครโมโซมเยื่อหุ้มนิวเคลียสสลาย นิวคลีโอลัสสลาย มาที่เมทาเฟส เมทาเฟส2นะคะนักเรียน เมทาเฟส2เนี่ยเขาก็จะโครโมโซมมาอยู่ตรงกลางเช่นกันพอโครโมโซมมาอยู่ตรงกลางอะไรต่อ หลังจากนั้นเห็นไหมโครโมโซมที่มีอะไรนักเรียนโครมาทิด2แท่งเนี่ยก็จะถูกแยก sister chromatid อย่าลืมนะว่าแอนาเฟส1กับแอนาเฟส2ต่างกันตรงที่แอนาเฟส1แยกโฮโมโลกัสโครโมโซม แต่แอนาเฟส2แยก sister chromatid หลังจากนั้นแอนาเฟส2ก็จะเข้าสู่ระยะเทโลเฟส ซึ่งเทโลเฟสนะคะก็จะมีการสร้างนิวเคลียสใหม่ไมโครทินเกิดการคลายนั่นเอง ง่ายๆใช่ไหมนักเรียนป๊าดนี่ก็คือภาพ overview ถ้าภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับน้องๆเนี่ยเห็นไหมจะได้เซลล์ลูกทั้งหมด 1 2 3 4 มาที่นี่มา สรุปครับ สรุปการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนักเรียนเห็นไหมเซลล์สีฟ้า เริ่มแรก 1 เซลล์ มีจำนวนชุดโครโมโซมเป็น 2n พอเข้าสู่ไมโอซิส1จะได้อะไรคะจะได้เซลล์ลูก 2 เซลล์ ซึ่งเซลล์ลูกนั้นจะเป็นชุดที่มีโครโมโซมเป็น n แล้ว ก็คือลดจาก 2n มาเหลือ n หลังจากนั้น e 2เซลล์ลูกที่ได้จากไมโอซิส1อ่ะ มันก็จะไปแบ่งต่อในไมโอซิส2ซึ่งในไมโอซิส2เนี่ยจะไม่มีการลดจำนวนโครโมโซมแล้ว ก็จะได้เซลล์ลูกทั้งหมด 4 เซลล์ ซึ่งการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจะเกิดกับเซลล์อะไรนะ เซลล์สืบพันธุ์นั่นเอง แค่นี้ง่ายง่ายหรือยิ่งเรียนลองทำแบบฝึกหัดท้ายบทหน้าที่ 227 ว่าจะทำถูกกันหรือเปล่า เรียนกด pause ไม่ใช่กด pause กด pause ไว้เลย กด pause นะคะ ลองทำนะก่อนที่คุณจะเฉลย ถ้าทำจริงๆนักเรียนก็ไปกดคอร์สก่อนนะอ่ะทีนี้มาดู ระยะที่โฮโมโลกัสโครโมโซมแยกออกจากกันไป ตรงข้ามของเซลล์แยกโฮโมโลกัสโครโมโซมคืออะไรนักเรียน แอนนาใช่ไหมคือแอนนา 1 หรือ 2 1 แยก homo 2 แยก sister chromatid อันนี้บอกว่าอะไรแยก homo เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแอนนาเฟส 1ข้อ 14.2 การแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของโครมาทิด การแลกชิ้นส่วนของโครมาทิดเกิดที่อะไรคะนักเรียน เกิดที่ prophase 1แลกชิ้นส่วนโดยการ crossing over เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบ pro 1 prophase 1ครูเขียนย่อนะ ข้อ 14.3 ระยะที่โฮโมโลกัสโครโมโซมเริ่มจับคู่กันและมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของโครมาทิด เหมือนกันเลย ระยะที่โฮโมโลกัสโครโมโซมเข้าคู่กันโฮโมโลกัสโครโมโซมเข้าคู่กันก็คืออะไรคือ เข้าคู่กันเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนอันนี้ก็คือ prophase 1เช่นกัน ครับ เซลล์ลูกที่ได้มีจำนวนโครโมโซมเท่ากับเซลล์แม่ เซลล์ลูกอะไรนะที่ได้โครโมโซมเท่ากับเซลล์แม่ไมโทซิสใช่ไหมคะนักเรียนถ้าเริ่มที่ อะไร ถ้าเริ่มที่อะไรนักเรียน ถ้าเริ่มที่ 2n เซลล์ลูกก็จะได้ 2n เช่นกันใช่ไหม ต่อไปข้อ 4.5 เซลล์ลูกที่ได้มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งของแม่เฮ้ยนี่มันการแบ่งเซลล์ไมโอซิสหรือไมโทคะนักเรียน ไมโอซิสนั่นเอง ต่อไป 14.6 เซลล์มีการจำลองตัวเองของโครโมโซมโดยสังเคราะห์ DNA ขึ้นมาอีก อะไรนะที่มีการจำลองโครโมโซมนักเรียนระหว่างอินเตอร์เฟส กับอินเตอร์ แล้วคำตอบก็ต้องเป็นอินเตอร์เฟสนั่นเองซึ่งอินเตอร์เฟสเนี่ยก็จะมีการเตรียมสารต่างๆที่มีความจำเป็นในการแบ่งเซลล์ต่อไปข้อ 14.7 มีการสร้างเซลล์ มีการสร้างแผ่นกั้นเซลล์แบ่งออกเป็น2เซลล์นักเรียนอะไรที่สร้างแผ่นกั้นระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ ปิงปองเซลล์พืชนั่นเอง เพราะฉะนั้น 14.7 ตอบเซลล์พืช ง่ายเนาะ เอ้ยเบเบจังนักเรียนดู จากภาพจงตอบคำถามให้ถูกต้องภาพนี้มักเกิดการแบ่งเซลล์แบบใดและอยู่ในระยะใดของการแบ่งเซลล์นั้นๆเฮ้ยโครโมโซมมาเข้าคู่กันเว้ยแก อะไรเข้าคู่กันเข้าคู่กันเกิดการแลกเปลี่ยนคือ ไมโอซิสใช่ไหมคือการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสค่ะอยู่ในระยะไหนคะคือระยะโปรเฟส 1นั่นเอง จงวาดโครโมโซมในเซลล์ลูกที่ได้หลังจากการแบ่ง อันนี้โครโมโซมที่ได้จะเป็นยังไง โครโมโซมแรกก็จะมีการแลกระหว่างสีน้ำเงินกับสีแดงใช่ไหมฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น ฝั่งนี้จะกลายเป็นอะไรครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นสีแดงใช่ไหม สีแดงที่มี A กับ B เล็ก ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นสีน้ำเงิน ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นสีน้ำเงิน อันนี้นักเรียนไปวาดดีๆนะ สีน้ำเงินที่เป็น อะไร A ใหญ่ กับ B ใหญ่ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน มันจะเกิดการแลกเปลี่ยนกันเนาะ แลกเปลี่ยนกันที่ตำแหน่งอะไรนะไคแอสมา มันเริ่มมาจากอะไร มันเริ่มมาจาก homologous chromosome ว่าเข้าคู่กัน พอเข้าคู่กันมันเกิดการไขว้ก็คือการ crossing over ที่ตำแหน่งไคแอสมา หลังจากนั้นก็มีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนทำให้สารพันธุกรรมแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นจบแล้วครับ การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจบ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสก็จบ เพราะฉะนั้นนักเรียน ถ้านักเรียนกลับไปทบทวนมีหรือจะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียน ดูเฉลยในนี้ได้ แต่ว่าลองทำก่อน แล้วก็อย่าลืมทำแบบทดสอบเก็บคะแนนนะคะ เรื่องการแบ่งเซลล์ 15 ข้อเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ